สนับสนุนโดย ซื้อประกันภัยเดินทางออนไลน์กับ แอคซ่า ยื่นวีซ่าไม่ผ่าน การันตีคืนเงิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะ ประจำสุดสัปดาห์วันนี้ค่ะ พี่เคนคะ
ครับ
วันนี้เราสดจากที่สตูดิโอดาวทาวสยามดิสคัฟเวอรี่
ใช่ครับ
นะคะ คือวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็อยู่กับเราสองคนค่ะ
ครับ
หมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ แล้วก็พี่เคนโสรัตน์วณิชวรากิจค่ะ
สรัต ใช่ครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็เข้มข้นเลยนะคะ
วัน โอ้ผมว่าสถานการณ์นี้เนี่ยถ้าจะได้ติดตามรายการนี้เนี่ยน่าจะทำให้เรา
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่ใช่แค่หยุดหลงทางนะฮะจะกลายเป็นการสามารถทำโอกาสที่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราคงไม่ได้มาเพื่อสร้างโอกาสอย่างเดียว เราต้องหาคนที่เก่งแล้วก็กำลังฮอตสุดๆในรายการเหมือนกันที่จะต้องเชิญมา
ค่ะ ในราย ใช่ค่ะก็จะมีทั้งสองช่วงนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นการปรับรูปโฉมใหม่เราสดจากที่สตูดิโอสยาม Discovery สัปดาห์แรกนะคะ แล้วก็พิธีกรรับเชิญของเราในสัปดาห์นี้ก็คือคุณเคนโสรัตน์นะคะวีไอ
ครับ
ตัวจริงหลายท่านเนี่ยก็เป็นแฟนคลับอยู่นะคะ ก็จะมาช่วยดำเนินรายการเพื่อเพิ่มสีสันและสร้างความเข้มข้นให้กับรายการนะคะ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยเราจะเจาะลึกในสองช่วง ช่วงของการมองภาพรวมตลาด
ครับ
นะคะ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยจริงๆจะต้องมีไกด์นะคะพี่เคน เพราะว่าหลายคนเนี่ยแหมมึนๆนะไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีสัปดาห์หน้านะคะก็ต้องมีไกด์ก็จะเชิญนักวิเคราะห์มาประจำรายการนะคะพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ในช่วงของ
อ๋อพี่เปียกมาเหรอวันนี้โอ้โห
พี่เปียกมาค่ะ
พี่เปียกเนี่ยถือว่าเป็นกูรูในเรื่องของการคาดการณ์
ค่ะ
ร้อยครั้งนี่ซุนบูบอกรบร้อยชนะร้อยพี่เปียกก็รบร้อยชนะบ้างชนะบ้างเยอะๆเลยครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่เปียกมามาเยอะๆเลยใช่ไหมคะพี่เปียกต้องมาตอบคำถามนะว่าชนะเยอะๆหรือเปล่า
ใช่แล้วเยอะๆคนนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
น่าจะเข้าข่ายเป็นนิติบุคคลไปละไม่ใช่บุคคลธรรมดาแล้วนะฮะคนนี้
เสียภาษี
ครับ <laughs> เต็มที่เลยครับ
เสียภาษีเยอะไหมคะ <laughs> เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ช่วงของนักลงทุน Investor วันนี้พลาดไม่ได้เลย พี่เคนเชิญใครมาคะวันนี้
วันนี้เนี่ยกะจะเชิญคนที่เป็นแฟนคลับ วี ไอ ตัวจริง
ค่ะ
เรียกว่าเซียนมี่
เซียนมี่
มี่เนี่ยเป็นคนที่วิเคราะห์อะไรเนี่ยได้แตกฉานมาก
คุณทิวาชินดาพงษ์ใช่ไหมคะ
เอ้ารู้ด้วยเหรอคนคนนี้นี่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสได้ฟังเซียนมี่สักสิบห้านาทีเนี่ย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
เหมือนย่อไปสิบห้าปี
สิบห้าปีเลย
ป๊าดดังนั้นเลยนั่นเนี่ย
ขนาดนั้นเลยค่ะ
ดีมากแล้วก็ในขณะที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาคิดอะไรเราถามอะไรเนี่ยจะเป็นการจุด
ค่ะ
shortcut มากที่ทำให้นักลงทุนทั่วประเทศไทยเนี่ยหรือในพม่าแล้วเราถ่ายทอดไปพม่าอินโดลาวอะไรไหมก็จะทำให้ได้เข้าใจว่าอ๋อการลงทุนที่แท้จริงทำไมเขาถึงขาดทุน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทำไมเขาถึงหยุดขาดทุนได้โอ้โหจะมีหลักการที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ พอฟังแล้วเนี่ยจะได้เอาไปเป็น guideline นะคะ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับการลงทุนของตัวเอง วันนี้คุณ
ในวันรุ่งขึ้นเลย
ค่ะ ในวันรุ่งขึ้นเลยพรุ่งนี้ตลาดยังปิดอยู่นะคะ แต่ทำการบ้าน ทำการบ้าน
ทำการบ้านเสมอเราต้องทำการบ้านเสมอครับ
ทำการบ้านเสมอนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณมี่จะมาคุยกับเรา สามสิบ นาที อย่างนี้ก็เทียบเท่า สามสิบ ปีไปเลย
ถูกต้องเต็มอิ่มแน่นอน
เต็มอิ่มแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดี
ครับพี่เคนครับสวัสดี
ยินดี
ครับ
ครับ
ต้อนรับนะคะเข้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะ วันนี้จะมาช่วยนักลงทุนหยุดหลงทางใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
เอ๊ะ
ค่ะ
พี่เปียกเอ่อชื่อจริงชื่ออะไรนะครับพี่
ณัฐณัฐวัฒน์
ณัฐวัฒน์ใช่ไหมแต่ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเปียก
แปลว่า
เล็ก
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะฮะคือถูกแต่งตั้งแต่ตอนเด็กหรือว่าเพิ่งมาเร็วๆนี้แต่งให้
เอ่อเพิ่งตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กๆเลย
อ๋อครับอ๋อครับครับครับ
ค่ะ พี่เปียกเองนี่ก็เป็นนักวิเคราะห์ที่มาประจำในรายการของเราบ่อยๆนะคะ
ครับมาทุกเดือน
ค่ะ มาทุกเดือน แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ภาพของตลาดหุ้นในสัปดาห์หน้าให้เราฟังกัน
ครับ ครับผม
พร้อมกำหนดกลยุทธ์กันด้วย
โอ้โห
ครับ
นะคะ
สำคัญมากจริงๆบางคนอาจจะว่าเอ๊ะพี่เปียกทำไมจะต้องสนใจคนคนนี้จริงๆพี่เปียกนี่มีประสบการณ์ในการอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยสักกี่ปีแล้วครับพี่
ค่ะ
อ่าสักสามสิบ
สามสิบปีแล้วพี่โอ้โหเท่า
ครับ
สามสิบปี
อายุผมเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้พี่อายุสามห้า
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับพี่
เข้าตั้งการตั้งแต่ห้าขวบ
เท่า เท่า เท่าอายุหมวยมากกว่านะ
ครับครับ
อ๋อเท่ากันเลยนะครับ
คะ
เท่ากันเท่ากัน
อ๋อแล้วหมายถึงว่าแล้วที่แนะนำลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพอร์ตจะเป็นยังไงฮะ
ก็ก็ดี
อ๋อครับแต่
ดีส่วนใหญ่ก็ happy happy
happy ending กัน
happy
อ๋อ
ขาดทุนก็ยัง happy อยู่
อ๋ออันนี้คือจุดที่สำคัญมากบางคน
ใช่ใช่
ค่ะ
กำไรยังมีความทุกข์แต่พี่สามารถ
ใช่
อืม
ทำให้
เอ่อคนที่ขาดทุนมีความสุขได้อ่
อ่าเพ
โอ้โ
า
ราะว่ามีความหวังนะฮะ
ห
ครับครับ
ครับครับแหม
แต่จริงๆแล้วอยากจะมีกำไรและมีความสุขด้วยนะคะ
ก็ก็ดีอย่างนั้นก็ดีแต่ว่าในทางเล่นหุ้นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะกำไรได้ทุกคน
จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
ที่ที่ขาดทุนหรือกำไรฮะ
อ่ากำไรแต่ว่า
อ๋อกำไรใช่ไหม
ค่ะ
มันอยู่ที่ตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะ
อ่าโอเค
อ่า ไม่ไม่ถึงขนาดว่าเราเราจะสามารถที่จะกำไรได้ทุกช่วงเวลา
อืม
เข้าใจ
บางบางช่วงก็ต้องมีขาดทุนบ้าง
แปลว่าช่วงตลาดตกอาจจะขาดทุนหรือหรือไม่เกี่ยวตลาดขึ้นแต่ขาดทุนได้
ก็ต้องขาดทุนอยู่แล้ว เกี่ยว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 ตลาดหุ้น
อ๋อเกี่ยว
ค่ะ
ก็ขาดทุนได้
อ๋อโอเค
เพราะไปซื้อไอ้ตัวที่มันไม่ขึ้นก็ได้
อื
ค่ะ
มโอ้โหนี่แหละคือจุดสำคัญแปลว่าแม้ภาพตลาดเนี่ยจะขึ้นหรือลงเนี่ย
อ่า ค่ะ
การวิเคราะห์รายตัวเทคนิครายตัวเนี่ยสำคัญกว่าอีก
สำคัญกว่า
อ๋อครับผม
พอค่ะ
ตลาดนี่เป็นคล้ายๆเป็นสภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมดูรวมๆกันนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาทำการบ้านกับเราประจำทุกวันเสาร์นะคะ ในรายการ Stop Loss จุดลงทางในตลาดหุ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้มข้นเจาะลึกทำการบ้านพร้อมกัน พร้อมกับเราสามคนที่นี่ที่เดียว Nation ที วี ค่ะ